بذار پایین، بذار پایین اونجا.
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สบายดีกันไหม ทางนี้เบลก็สบายดีแล้วนะ อากาอาการก็ดีขึ้นมาก เด็กๆก็หายป่วยกันเลยทีเดียว วันนี้ก็เป็นวันทำบุญใหญ่ของประเทศอิหร่านนะทุกคน เป็นการทำบุญให้เอมามฮูเซน อ่า เพราะว่าที่อิหร่านเขานับถืออิหม่ามใช่ไหม มันเขาจะเรียกกันว่าอิหม่าม อ่า มันจะมีอิหม่ามลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรก็ว่าไป ลำดับที่หนึ่งก็จะมีชื่อว่าอิหม่ามอาลี ที่เป็นที่ที่คนส่วนใหญ่จะชอบตั้งชื่อลูกกันว่าอาลี อาลี อย่างนี้ใช่ไหม วันนี้ก็เป็นการทำบุญใหญ่ให้อิหม่ามฮุเซนที่เป็นบุตรของอิหม่ามอาลี ก็มีการทำบุญเหมือน เหมือนเป็นการทำบุญให้คนตายเหมือนแจกข้าวหาคนคนตายอะไรเงี้ย เหมือนการทำบุญอะไรเงี้ย ที่ว่าคนตายไปแล้วเขาก็จะมีการทำบุญ มีโรงทาน มีโรงทานมาไว้ข้างทาง มีน้ำชา มีขนม มีข้าวมาแจกอะไรเงี้ยตามข้างทางนะทุกคน เอ่อ การตายของอิหม่ามฮูเซนนะทุกคนก็เป็นการตายที่แบบเลือดเย็น เป็นการฆ่าที่แบบเลือดเย็น โดนฆ่า โดนใส่ร้ายป้ายสีอะไรเงี้ย มันก็จะมีตำนานตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีที่แล้วอะไรเงี้ย เขามีตำนานบันทึกในสมุด เป็นหนัง เป็นภาพยนตร์ มีก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวให้คนได้ดู ก็ทำไมถึงเขาถึงรักถึงชอบกันใช่ไหม มันก็ตายกันแบบเลือดเย็นก็ในหนังมันก็จะมีแบบว่า เอ่อ อิหม่ามฮุเซนเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เหมือนมัน สมัยนั้นมันก็จะมีมีเจ้าเมืองใช่ไหมทุกคน เหมือน เหมือนพระนเรศวรของบ้านเราใช่ไหมที่แบบว่าปกป้องประเทศชาติไม่ให้ศัตรูมารุกรานอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือน เอ่อ อิหม่ามฮุเซนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนผู้ดูแลเมืองเมืองหนึ่งจังหวัดหนึ่ง แต่ว่ามี อ่า ลูกพี่ลูกน้องก็คือลูกชายของลุงเนี่ยก็อยากขึ้นเป็นใหญ่ เออ ก็อยากขึ้นเป็นใหญ่แต่ว่าเป็นไม่ได้ ก็เลยใส่ร้ายป้ายสีอิหม่ามฮุเซนใช่ไหม พวกเพื่อนของอิหม่ามฮุเซนก็ ก็ติดคุกก็โดนจับคุกก็เหลือแค่อิหม่ามฮุเซนแล้วก็ครอบครัว ก็เลยโดนขับไล่ไปอยู่ในไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ไม่มีน้ำที่ไม่มีไม่มีไม่อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างงี้ ก็โดนจับก็โดนไล่ไปแต่อิหม่ามฮุเซนก็ไม่ต่อสู้ไม่คัดค้านก็เลยไป ก็ย้ายครอบครัวไปก็คนที่รักก็ตามไปด้วยก็มีไม่ถึงร้อยคนก็ไป พอไปอยู่ตรงนั้นก็อยู่แต่ว่ายังไม่วายคนไม่ดีก็มาลุกรานเหมือนเดิม ก็จะมาฆ่าอิหม่ามฮุเซนให้ได้ใช่ไหม พอเขาจะวันที่จะมาฆ่าน่ะอิหม่ามฮุเซนก็ละหมาดอยู่ เพื่อนพ้องก็มาปกป้องไม่ให้คนไม่ดีมาทำร้ายอิหม่ามฮุเซนใช่ไหม ก็เลยเพื่อนพ้องน่ะ ที่เป็นผู้ชายน่ะ ก็ตายหมดเลย แม้แต่เพื่อนที่เป็น นับถือพระเยซูอ่ะ เป็นคริสเตียนก็มาช่วยก็ตายเหมือนกัน ที่เหลือก็เหลือตั้งแต่ผู้หญิง เหลือตั้งแต่ผู้หญิงทั้งหมด เขาเอ่อคนคนไม่ดีก็เลยจับผู้หญิงนั่นน่ะ ก็ไปเป็นเชลยทั้งหมดเลย ไอ้ไอ้ที่มันมันพีคที่สุดในหนังนะทุกคนมันคือตอนที่แบบว่าอิหม่ามฮุเซนน่ะ จะโดนฆ่าจะโดนจับเนาะ อ่าเขามีลูกชายคนหนึ่งเขาก็เลยเอาลูกชายอ่ะยกขึ้นสูงสุดมือใช่ไหมในหนังเนาะก็บอกว่าขอน้ำให้เด็กกินได้ไหมเด็กหิวน้ำอะไรอย่างนี้ แต่คนที่เป็นคนไม่ดีน่ะเขาไม่ให้กิน เขาก็เลยยิงธนูใส่คอเด็กคนนั้นก็เลยตายไปเลยฉากนี้คือแบบว่าใครที่ได้ดูคือคนเป็นแม่นี่คือจะร้องไห้มากทุกคนมันมันเซนซิทีฟนะกับคนเป็นแม่นะคือคนที่ดูก็ร้องไห้กันหมดเลยนะ มันเป็นฉากที่เซนซิทีฟมากสำหรับเรานะเราเป็นแม่เนาะเออเราก็ดูไปแล้วก็ร้องไห้ตามเนาะแล้วก็พอเด็กคนนั้นตายก็โดนจับอย่างเลือดเย็นก็โดนมัดแขนมัดขาอะไรเงี้ยเออลากไปตามทางอะไรอย่างงี้ก็มีแล้วก็มีแบบว่า เอ่อ ม้าม้าของอิหม่ามฮุเซนอ่ะพออิหม่ามฮุเซนได้ตายแล้วได้โดนจับไปแล้วก็วิ่งกลับมาที่ที่ ที่หาพวกผู้หญิงที่ยังเหลืออยู่แต่คนไม่ดีก็มาจับพวกผู้หญิงไปด้วย มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นน้องสาวของอิหม่ามฮุเซนเขาชื่อว่าไซนับใช่ไหมไซนับก็เลยในคืนนั้นน่ะ เอ่อก็เลยวิ่งไปตามทางจากความมืดวิ่งไปเหมือนไปไปไปเหมือนเมืองหลวงไปบอกเจ้าเมืองอ่าว่าอิหม่ามฮุเซนนี่ได้ตายแบบ ไม่ไม่ดีมีคนฆ่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไต่สวนกันนู่นนี่นั่นเออเสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยอิหม่ามฮุเซนก็ได้แบบว่ากล่าวขานเป็นคนเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยคนไม่ดีก็โดนลงโทษไปคนที่เป็นเพื่อนอิหม่ามฮุเซนก็ได้ออกมาจากคุกอะไรอย่างเงี้ยแก้แค้นกันไป เขาก็เลยเป็นตำนานกล่าวขานกันมาเป็นพันๆปีนะทุกคนก็จะมีเขาก็จะมีแบบ อ่าแจกอาหารแจกเครื่องดื่มแจกน้ำมาเสิร์ฟถึงที่ถึงรถอะไรแบบนี้กันเลยนะทุกคนเราก็จะขี่รถตะเวนหาว่าตรงไหนมีอะไรกินดีก็จะมีขนมเค้กแจกแล้วแต่คนที่จะมีจิตศรัทธาไปทำบุญบางคนก็ จะเป็นเอามีข้าวแจกมาแจก ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นข้าวมาแจกนะเราต้องไปนั่งสวดมนต์ไปนั่งฟังเทศนาอะไรเงี้ยก็จะมีโฆษกมาเทศนาว่าแบบนี้แบบนี้อิหม่ามฮุเซนตายอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะพูดไปอืมเด็กๆ enjoy กันมากเวลาเอ่อทุกๆปีนะพ่อบ้านก็จะพาเราไป อ่าขับรถตระเวนดูว่าเอ่อไปกินน้ำชาไปกินน้ำผลไม้ไปกินเค้กเขาก็จะมีแจกตามข้างทาง แล้วก็เราก็เป็นคนไปกินอะไรเงี้ยเขาคนที่มีจิตศรัทธาก็ไป นี่ก็จะเป็นบ้านหลังเห็นบ้านสีส้มไหมทุกคนเขาก็จะเป็นเจ้าภาพมันก็จะมีเจ้าภาพจัดงานบุญ ก็จะมีคนชายฉกรรจ์อะไรเงี้ยก็มาเอาเหล็ก ฟาดตัวเองแล้วก็ก็จะมีโฆษกเทศนาว่าอย่างงี้อย่างงี้อืม พอทำเสร็จประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นไปนั่งข้างในบ้านแล้วก็มีข้าวแจกมีน้ำแจกมีขนม เค้กมีน้ำชงน้ำชาอะไรก็ว่าไปเขาจะทำอย่างนี้เขาจะสวดมนต์ประมาณสิบวัน อีกเอ่ออีกสองวันที่เหลือใช่ไหมเขาก็จะมีอ่าออกมาเดินขบวนแล้วก็มี มีน้ำมีขนมมาแจกที่ข้างทางอะไรเงี้ยใครเห็นผ่านไปผ่านมาก็แวะได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบนี้เขาทำกันอย่างนี้ทุกปีทุกคนมันเป็นมันเป็นอ่าแล้วแต่จิตศรัทธานะทุกคนเราก็ได้ข้าวกล่องมาเราไม่ได้ไปนั่งสวดมนต์ไปนั่งไปนั่งฟังกับเขานะเขาเห็นเราเห็นเขาแจกอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละพอบ้านก็เลยว่าเอ๊ะเขาแจกข้าวก็เลยวิ่งเข้ามากันไปเอาหนึ่งคนได้หนึ่งกล่องนะทุกคนนี่ได้มาสี่กล่องอืมสี่คนพอดีได้มาสี่กล่อง ก็มานั่งกินกัน มันก็เป็นทำอ่าการทำบุญของเขานะทุกคนมันก็เหมือนกับบ้านเรานั่นแหละว่าเราสมมุติว่าบ้านเราสมมุติว่าคุณตาของเบลตายใช่ไหมคุณตาของเราตายอย่างเงี้ยเราก็จะอยากทำบุญหาคุณตาทำบุญร้อยวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขาจะไม่ไม่ทำพร่ำเพรื่อเขาจะทำแค่ปีละครั้งไม่ทำบุญหาคนแบบญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วนะ ทำบุญเหมือนกับว่าเป็นเป็นอิหม่ามเป็นเหมือนผู้นำของศาสนาเป็นผู้นำศาสนาที่แบบว่าเป็นคนดีจิตใจดีให้ยกย่องเชิดชูเป็นผู้นำอะไรเงี้ยเขาก็จะทำบุญหาเป็นอิหม่ามฮุเซนคือเป็นตำนานที่แบบตายแบบ อย่างเลือดเย็นโดนฆ่าอย่างเลือดเย็นอะไรเงี้ยเขาก็เลย เป็นที่รักของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ว่าทำไมคนอิหม่ามฮุเซนถึงต้องตายแบบนี้อะไรอย่างนี้เขาก็จะมาออกมาทำบุญกันมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าการทำบุญให้คน เราก็จะได้รับพรที่พระเจ้าจะมอบให้อะไรอย่างนี้เขาจะคิดกันแบบนี้ทุกคน นี่แหละมันก็จะเป็นตำนานที่ว่าเรา ทำสมัยก่อนนะ เอ่อ เรายังมีลูกตอนน้องอดินประมาณหก ปีขวบกว่าๆได้เราก็ไปบ้านแม่ย่าเราก็ไปนั่งสวดมนต์กับเขาทุกคนไปนั่งข้างในแต่เราฟังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็ไปแม่ย่าพาไปทุกวันเลยไปประมาณสิบวันได้ก็ไปเขาก็พอสวดมนต์เสร็จประมาณสองชั่วโมง ก็จะมีผู้ชายผู้หญิงแยกกันอ่าฝั่งที่มีโฆษกเทศนาเขาก็จะนั่งอยู่ฝั่งผู้ชายผู้หญิงก็จะนั่งอีกฝั่งหนึ่งพอเข้าไปในบ้านมันก็จะเป็นเหมือน เป็นเหมือนบ้านนี่แหละ เป็นเหมือนบ้านวิลล่าใช่ไหม เขาก็จะเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพจัดมีจ้างโฆษกมา คนก็จะมา เอ่อ คนก็จะมาก็เวลาเข้าไปก็จะมีขนมมีน้ำชาแจกอะไรอย่างงี้ พอขากลับใช่ไหม พอเสร็จสรรพปุ๊บเขาก็จะแจกข้าวให้เรา จะนั่งกินที่บ้านเจ้าภาพก็ได้ หรือว่าเราจะเอากลับไปกินที่บ้านก็ได้อะไรอย่างงี้ เอ่อ พ่อบ้านบอกว่าตอนสมัยเป็นวัยรุ่นน่ะ ก็ ก็เคยทำบุญนะทุกคนก็ออกรวมเงินกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย ซื้อแกะมาหนึ่งตัว แล้วก็ให้เขา ให้เขาฆ่าให้อย่างงี้ เวลาเขาจะออกมาเดินขบวนนะทุกคนมันจะ ทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีขบวนแบบว่ามีผู้ชายถือเหล็กอย่างเงี้ย เป็นชายฉกรรจ์ถือเหล็กมาฟาดหลังตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าก่อนที่เขาจะเดินขบวนอ่ะ เขาก็จะเอาแกะ จะเอาเนื้อแกะใช่ไหม เอาแกะเป็นตัว เป็นตัวที่ยังเป็นๆอยู่เอามาเชือดให้เลือดมันไหลไปตามทาง มันคือการสังเวยอะไรอย่างเงี้ย มันคือการสังเวย อ่า เอ่อ ก่อนที่เขาจะออกไปเดินขบวนอย่างเงี้ย โอ้โห เสิร์ฟไม่หยุดทุกคนนี่จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะทุกคน กลางคืนก็จะมีแห่ขบวน กลางวันก็จะมีแห่ขบวน สองวันนี่เห็นไหม เขาก็จะแห่ขบวนอย่างงี้ มันก็จะมีผู้ชาย ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายถือเหล็กฟาด แล้วก็มีกองแต๊กตึงแต๊กตึงเหมือนกีฬาสีบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็จะเป็นนี่เห็นไหม ก็จะเป็นโรงทานเป็นเต็นท์อย่างงี้ นี่ เป็นน้ำ มันจะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำผลไม้ น้ำชา น้ำตาลอะไรเงี้ย มันจะเป็นคลายร้อน อันนี้เราโชคดีนะทุกคน พ่อบ้านบอกว่าวันนี้แหละตอนกลางคืนเราจะโชคดีไหม ถ้าเราโชคดีก็คือเราจะได้กินซุป ทุกคนเราโชคดีจริงๆ เราได้กินซุป เราจะไปแล้วนะ แต่ว่าคนที่เขาทำโรงทานบอกว่าอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มากินซุปก่อนอะไรอย่างงี้ เออ ก็ได้กินซุปกัน อ่า พ่อบ้านบอกว่า เออ ก็พระเจ้ารักเรานะนี่ อิหม่ามฮุเซนให้เรานะนี่ พ่อบ้านบอกว่าอย่างนี้นะ เราก็ได้ซุปเป็นซุปถั่วนะทุกคนเขาตุ๋นใส่เนื้อทุบถั่ว ถั่วอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ใส่มันฝรั่ง อืม วันมันก็จะมีทั้งวันทั้งคืน อันนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วก็คืนสุดท้ายเขาก็จะมาจุดเทียน จุดเทียนเพื่อนำแสงสว่างให้ อ่า น้องสาวของฮุเซนที่เดินทางไปในตัวเมืองอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่ไซแนบเดินทางอ่ะ มันไม่มีไฟอยู่ในความมืดอะไรเงี้ย เขาก็เลยคิดกันว่าเอาจุดเทียนเงี้ยจะได้นำทางให้ไซแนบไปสู่ชัยชนะอะไรเงี้ย เวลาเราจุดเทียนอย่างเงี้ยเราขอพรได้นะทุกคนขอพรได้หนึ่งอย่างเนาะ วันนี้เราก็จะขอพรเหมือนกันเนี่ย นี่ข้าพเจ้านางสาวพิกุลแก้วหงสีทองและครอบครัวและเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี บ้าน ช่องแม่บ้านอิหร่านทุกท่านนะคะ ขอให้พวกเราโชคดี ทำอะไรก็โชคดีไปหมดนะทุกคนขอให้เราโชคดีราบรื่นทำอะไรก็ราบรื่นร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ สาธุกันเลยนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศใกล้ๆบ้านเราก็คุณก็จะมาจุดเทียนกินน้ำชากินน้ำผลไม้นะทุกคน แล้วก็เป็นบุญใหญ่ปีละครั้งที่เขาจะทำกัน ปีหน้านะ ถ้าเราถ้าเราโชคดีประสบความสำเร็จเราก็จะทำเหมือนกันทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จไหม นี่แหละ มันก็จะเป็นวันที่เขาเป็นบุญใหญ่วันหยุดยาว คนที่รักคนที่ศรัทธาก็ออกมาทำบุญกันได้แบบนี้ นี่แหละทุกคนมันก็เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมของคนที่นี่อะไรอย่างนี้ตามศาสนาของเขาเนาะ